เมียผมหาย เมียผมอยู่ไหน ตามหาข้างล่าเดือดกับ Last Seen Alive เรื่องราวของผู้ชายธรรมดาที่ขับรถไปกับภรรยา แล้วทะเลาะกันละหองละแหง แต่ภรรยากลับบอกเขาว่าเขาไม่มีความรักเหลือให้แล้ว แต่เหตุการณ์ยิ่งเลวร้ายไปกว่านั้น เมื่อเขาจอดรถแวะเติมน้ำมันแล้วจู่ๆภรรยาก็หายตัวไปอย่างลึกลับ เขาจึงต้องออกตามหาเธอจากเบาะแสที่มี โดยไม่สนว่าเขาต้องทำผิดกฎหมายหรือไม่สำหรับใครที่คาดหวังฉากแอคชั่นในหนังเรื่องนี้ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าอาจจะเสียใจเล็กน้อยนะครับ เพราะตัวหนังทำออกมาได้ไม่ค่อยสุด แต่สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ก็คือ การตามหาเมียของเขาที่แต่ละที่นั้นได้ทิ้งปมที่น่าติดตาม ก็ถือว่าเป็นหนังที่ดูได้แบบเรื่อยๆเลยนะครับ และการกระทำของตัวละครหลัก ดูแล้วอาจจะไม่ make sense เท่าไหร่ เอาเป็นว่าเรื่องนี้ Last Seen Alive ผมให้คะแนนที่ 6 คะแนนแล้วกันนะครับ และสำหรับใครที่ขี้เกียจอ่านซับเรื่องนี้มีพากย์ไทยไปตามดูกันได้เลยที่ Netflix